โอเคนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับกับผมรายการ Kevin Tuber นะครับวันนี้มาตะลุยมินิเกมใน Eggwars ครับมินิเกม Eggwars นะครับเนาะ ก็หลายคนก็เบื่อ Bedwars นะครับ Eggwars มันต่างกับ Bedwars ยังไงก็ไม่ต่างมากมายอะไรนักนะครับแค่เปลี่ยนจากสีแดงเนี่ยบรอนซ์นะครับกลายเป็น เหล็กเนาะแล้วก็เปลี่ยนจากเหล็กกลายเป็นทองนะเปลี่ยนจากทองกลายเป็น diamond นะครับเนาะก็แค่เปลี่ยนแค่นี้เองหลายคนงงนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูดีกว่าเนาะ แล้วก็มันจะมี generate ก็คือ เราสามารถสมมติเหล็กเกิดทุก4วิใช่ไหมครับพอเราใช้เหล็ก20อันไปอัพมันก็จะเกิดทุก2วิแบบนี้นะครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆถ้ามันถึงขั้นสูงสุดก็จะอัพไม่ได้อีกนะครับ ประมาณคร่าวๆนี้ประมาณนี้นะครับ Eggwars นี้ ผมแนะนำเซิร์ฟที่ดีที่สุดในการเล่น Eggwars นะครับก็คือ mc-mineav นะครับก็เข้ามาเล่นกันได้เนาะครับคนก็เล่น Eggwars เยอะพอสมควรนะ19คนเลยทีเดียว20คนเลยเต็มพอดีเลยนะครับ เราอยู่สีน่าจะน้ำเงินป่ะโอเค เลือกสายต่อทางนะผมขอเรียกมันจะมีสายฟรีอยู่3สายนะครับก็คือ Swordman แล้วก็ Armor นะครับแล้วก็ Builder นะครับ เราจะเป็นสาย Builder นะครับต่อทางไปเลย ครับนี่นะครับเป็นเหล็กนะครับอันนี้แบบนี้เป็นแบบละ2ทีมนะครับ อาจจะเป็น น้อยหน่อยก็ คือแบบว่ามีแค่2ทีมไงอาจจะน้อยนิดนึงครับผมขอปรับให้มันมองเห็นไกลกว่านี้หน่อย นะครับ ไกลกว่านี้ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคปรับเท่านี้แหละ ไปเลยเพื่อน เอาไปต่อทางช่วยกันต่อไป ช่วยกันต่อ แล้วแจ๊เดี๋ยวเราขอไปเก็บทรัพยากรก่อนแล้วก็แนะนำวิธีการเล่นนะครับเอาใจเย็น โอเค ก็ขั้นแรกนะครับเหล็กก็ที่บอกไปเนาะเปรียบเสมือนกับสีแดงคือยังไงครับไปดูที่เนี่ยร้านค้าครับนี่อาวุธหรืออะไรมันจะเปลี่ยนไปนะก็ไม่ต้องตกใจเนาะอันนี้บล็อกนะครับก็อ่านภาษาไทยรู้เรื่องก็ เนาะประมาณนี้ก็แลกบล็อกมานะครับเอาไปทำอะไรก็เอาไปต่อทางหรือกบ ไข่ก็ได้นะครับอาจจากเตียงจะกลายเป็น Eggwars นะครับ <laughs> ไม่ใช่จากเตียงจะกลายเป็นไข่ของ Ender Dragon เนาะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องงงมากมาย ครับฟังเข้าใจครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ โอเค
เฮ้ย น่ากินอ่ะ
เดี๋ยวขอลองดูก่อนรอก่อน นะครับ อันนี้เกิดทุก4วินะที่ผมบอก2วิแล้วมีคนอัพไปแล้วนะครับอัพโดยใช้20 iron นะครับแต่ตอนนี้อัพโดยใช้10 gold นะครับเนี่ยอัปเดต generator นะครับ อัปเดตเลเวล3ต้องใช้10 gold นะครับก็คือทองนั่นเองเนาะ นะครับหลายคนงงก็ลองมาศึกษาเล่นอันดูนะครับผมเล่นให้คร่าวๆแหลกจังเลย
ทุกคนเจีย
โอเค นะครับอันนี้อัพยังน่าจะอัพแล้วโอเคเอ๊ะหรือมันอัพให้อยู่แล้วถ้าพวก map ใหญ่ส่วนมากมันจะอัพให้อยู่แล้วนะครับอัตโนมัติเลยเนาะถ้า map ที่ สีน้อยนะครับแล้วคนก็น้อยอ่ะ ก็จะไม่ได้อัพให้มากมายนักนะครับเก็บผมขอแลกสเต็กเนาะไม่เอาแครอทนะครับ หลายคนก็เล่นเป็นแล้วแหละ Eggwars ครับแต่ในเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟแรกในไทยปะที่มีการ generator เนี่ยนะครับนะ generator เมนูแบบเนี้ยน่าจะมีเซิร์ฟแรกในไทยนะครับ ต่อทางถึงทองแล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ถึงทองนี่ <laughs> พูดติดปากเล่น Bedwars เพลินนะ จะทางถึงเพชรแล้วฮะ นะ เราขอกินสเต็กก่อนสเต็ก ขอทองกันทองอยู่ข้างหลังนะครับค่าเล่นแบบนี้ก็ดูผมไว้นะครับโอ้โห11อันเลยเหรออัพโดยใช้20ทองเพื่อไปเลเวลอื่นนะครับโอเคผมขอไป craft ดาบก่อนนะครับในส่วนนี้ขอเก็บอีกอันนึง นะครับอ๋อ หลายคนบอกว่าโอ้โหพี่ได้ทองเร็วจังไม่ใช่ Bedwars นะครับก็ทอง เปรียบเสมือนกับเหล็กนะเนาะ ถามว่าต้องการเยอะไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เนาะแต่เอามาได้ก็ยิ่งดีนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ12อันพอ นะครับโยนทอง
บาม
แล้วก็ต่อไปนะครับให้เราเอาชุดเกราะดีไหม
ได้ไดมอนด์มาตั้ง10อันแน่
ฮะ เอาไปอัพที่ฐานดิ อัพที่ฐานเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องเสียดายหรอก มานี่ตามมาตามมา
หิว
ฮัลโหล ตามมา ตามมาเอาไป
ขอบคุณนะ
ตามมาเลย ตามมาตามมาดิเดี๋ยวมันจะกิน
<laughs>
กินนิดเดียวพอแล้ว
มาบ้าง
ไป ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้ ผมก็เคยเอ้ามีเพื่อนเอามาอัพแล้ว ดีอัพต่อเลยมีเพื่อนเอามาอัพแล้ว แปลว่าทีมเราถึงก่อนทีมแรกเลยใช่ไหม มีเพื่อนเอามาอัพแล้ว และแกก็ถือโอกาสแช่เลยเนาะ มีเพื่อนเอามาอัพแล้วที่หนึ่งใช่ไหม โอเคเนาะปกตินะครับ diamond ตรงเนี้ยจะไม่เกิดนะครับมันจะไม่เกิดเลยอ่ะ ต้องเอาเพชร10อันมาอัพก่อนครับถึงมันจะเกิดเนาะบอกไว้นะครับ โอเค ให้เก็บกันไปนะครับเนาะ เหล็กไปเก็บตรงนู้นก็ได้เรา
เพื่อน
นะ
กินข้าวหลามปะ
โอเคอะไร คลิปอยู่โอเค มา เดี๋ยวเราขอแลก ของกินอาหารการกินก่อนนะครับ ไปประมาณนั้นเลย
อาหารอะไรจริงมันต้องหรูหรา
ชิบโอเค อ้าวอ๋อนึกว่าโยน เนาะ ทำไมเพื่อนเราไปเอาไอ้นี่กันเยอะจัง เห็นแก่ตัวมากนาย <laughs> ว่าเขาเห็นแก่ตัวเลยนะ เดี๋ยวขอไปเอาทองข้างหลังกันเอ้ามีคนเอาอีกแล้วยัง ก็ใกล้เคียงอ๋อ มีคนมาเอาไปแล้วอ่ะ ผมชอบแบบคนเยอะแบบนี้แหละมันแยกทรัพยากร นะครับเนาะ โอเค Eggwars ผมก็ไม่รู้จะเล่นเก่งเหมือน Bedwars ป่ะนะ ส่วนตัวคนชอบไม่เหมือนกันแหละเนาะ ยังมีคนแช่ diamond อีกไงเอ้ายังมีอีก นายนิสัยแย่ไหมคนที่แช่ diamond ทั้งหลาย คือว่าไม่ช่วยกันทำมาหากินอะรอคนอื่นเขามาอัพ diamond เสร็จแล้วก็ ไปเอา diamond เขาอะโดยการที่ไม่หาเองเลยนะ เอามาอัพแล้วก็ ไม่ใช่เอามาเก็บอย่างเดียว มานั้นนะ โอเค เรา ขอ จะทำอะไร จะทำอะไร ผมก็ไม่ได้เล่นเป็นไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะเพิ่งเล่นน่าจะรอบที่2มั้ง นะครับ ลองทดลองอัดคลิปดูนะครับว่า มันจะเหมาะกับการอัดคลิปหรือเปล่านะครับ อาจจะเอาลงในมิเกมหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นะ โอ้ได้ทอง18อันนะครับ ครับอะไรได้ฮะไปเดี๋ยวเราไปเอา diamond กันดีกว่าถ้ามีคนแช่อีกก็แปลว่า แล้วหน้าเดิมๆอีกนะ นี่น่าเกลียดมากนะ โอ้โหเห็นจะๆเลยนะครับ โอ้มันไปแช่อะไรกันนักหนา <laughs> ผมได้แค่5อันนะที่มันแช่มันได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ก็เลเวลสูงสุดเราก็ดีเนาะก็คนที่อัพก็ ดีเนาะแต่ไม่ใช่คนที่มาเก็บอย่างเดียวนะครับเนี่ยหน้าเดิมๆจะมาอีกอะ หน้าเดิมมาอีกอะไม่เอาแอบดู โอเค คนที่อัพก็ขอขอบคุณครับแต่อีกคนเนี่ย <laughs> มาทำไม แป๊บนึงของ เอา diamond แป๊บนึงอย่าว่าผมนะผมแช่ผมเนี่ยเอาไปบุกนะครับไม่ได้เอาไปว่าแบบว่า คือเห็นแก่ตัวไงผมเหลือผมก็แบ่งเพื่อนค่ะ อ๋อไม่เยอะอะไร อ้าวมืดเนาะเก็บสิครับโอ้โหแตงครับแตงไปว่ามันหนเห็นแก่ตัวหนเห็นแก่ตัวโอเค ดีแต่ผมไม่ได้ใช้เยอะนะครับเนาะ ไม่ได้ใช้เยอะเลยครับแค่เอาครับดาบก็ธนู เยอะป่ะล่ะครับไม่เยอะนะ ไม่เยอะก็ว่าแล้ว ขอเอาธนูก่อนธนูใช้กี่ diamond เนาะโห60เลยเหรอ เยอะแล้วมา ไม่เป็นไร เพราะเราของเราเลเวลสูงสุดดีแล้วมีใครไปตรงเฝ้าตรงกลางหน่อยดีเดี๋ยวพวกมันก็ได้ diamond ไปหรอก เดี๋ยวพวกมันได้ diamond ไปอัพที่ฐานมันจะไม่ดีเนาะ ที่มันไปตั้ง9คนบริหารจัดการกันเอาเองนะตอนนี้ผมจะไม่ค่อยยุ่งมากนะครับให้คนพวกเขาเล่นเก่งๆเขาชินมาแล้วก็ ให้เขา เล่นกันไปนะครับเนาะตอนนี้โอ้โห นายช่างกล้ามาก โอเคไป เราเอาธนูไปสอยมันนิดนึงนะ สอยมันนิดนึงเลย เอาธนูหรือดาบดีผมว่าดาบดีกว่าธนูมันแพงอ่ะ ดาบมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ไม่ค่อยนะ32อันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยแพงเลยนะ ไม่ค่อยแพงก็บ้าแล้วอ่ะให้เพื่อนไปนะครับเศษเหลือนะ เนาะ โอเคนะผมขอไปเก็บมาต่อยนิดนึงนะนิดนึงเนาะ โอเคทิ้งไป ทำไมกบเตียงนั้นเอ๊ะไม่ใช่กบอะไรนะ ป้องกันแน่นหนาจังเนาะ แน่นหนาตรงไหน ไอ้คนนี้เอาไปตายอ่ะ โอเค แบ่งกันเพื่อน คนไทยช่วยเหลือกันเราขอชุดเกาะแป๊บนึงขอชุดเกาะจะได้ไปบุก โอเค อะไรโอเค What the heck โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนชุดเกราะ diamond ใช้เท่าไหร่ นะครับนายแบลได้เลยนะ diamond อ่ะ เราก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ เดี๋ยวลองไปบุกดูดิ ขอดูก่อนสักครู่มันไม่เหมือน Bedwars ตรงที่ว่ามันต้องมานั่งเลื่อนนะครับมันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้อะเนาะ พอเล่นกันได้ครับไม่ใช่เล่นไม่ได้เนาะ โอเค ตรงนี้ได้25อันเหรอ อัพซะหน่อยนะทองมันเกิดเร็วหน่อยนี่ครับอัพมันก็จะมีโพกขึ้นนะครับถามว่าทีมอื่นเห็นไหมเห็นนะครับ อ๋อก็ระวังด้วยนะเวลาอัพนะครับ โอเค แล้วที่เหลือเราเอาให้เพื่อนแล้วเราก็ไป บุกมันดีกว่าเนาะมีแอปเปิลทองไหมเอ่ย มีเหรอโอเค อ่ะ เอาไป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  เออแป๊บนึงมานี่มานี่มานี่เราจะให้เพชรโอเค11อันเราไปนะนาย โอเคเดี๋ยวเรายังไม่ไปบุกก็แล้วกันเราขอไปดูตรงกลางก่อนเพราะเรายังไม่เคยเห็นตรงกลางเลยว่ามันเป็นยังไงนะผมยังไม่เคยไปนะ เอ้ยเดี๋ยวขอเอาบล็อกนิดนึงผมยังไม่เคยไปนะครับตรงกลางว่ามันเป็นยังไงเนาะเคยอยู่ในฐานนะตอนลองเล่นแบบนี้ครั้งแรกนะลองเล่น เกมแรกครั้งแรกก็อยู่ในแบบนี้นะครับแล้วก็ ยังไม่เคยไปพบอากาศข้างนอกเลยงง ภาษาอะไร ภาษาอะไร what <laughs> what OMG พิมพ์อะไรก็พิมพ์ปะ แล้วกินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองเลยก็ได้ นะครับรวยแล้วอ้าวกินไม่ติด โอเคเซิร์ฟนี้ก็ ถามว่าเซิร์ฟก็ดีไหมก็ปานกลางนะเพราะมันก็ยังมีความ lag อยู่เนาะเอ้ยมันบุกแล้วเพื่อน เราไม่ค่อยเก่งมากเท่านายหรอก ไปฆ่ามัน เราช่วยสงเคราะห์ เลยสงเคราะห์โอ้ดีมากเพื่อน นายช่วยเราเราจะลืมบุญคุณในเร็วๆนี้ อ้าว <laughs> เราจะลืมบุญคุณในเร็วๆนี้ สงสัยแอดมินเขาแก้แล้วเนาะอะไรประมาณนี้ เฮ้ยสีแดงเว้ยสีแดงสีแดง ฆ่ามันฆ่ามันเพื่อน ฆ่ามันเรามาช่วยแล้ว แป๊บนึงเราขอ กลับฐานก่อน <laughs> เราตายไม่ใช่อะไร ฐานจะไม่ดีเฮ้ยอันนะอันนะ นายก็กลัวใช่ไหมล่ะเรารู้โอ้โห แดงสองคนเลยวะ เอาวะ ไม่ friendly หรอก สองคนเลยวะ จะไปดีไหมโอ้โหจ้องเราด้วยเพื่อนมาช่วยหน่อย มากลางหน่อย มากลางหน่อยดีมากลาง หน่อยจิกไม่ต้องหน่อยจิก นะมากลางหน่อย มากลางกันหน่อย โอเค มากลางกันหน่อยช่วยหน่อย นะนิดนึงนิดนึงนิดนึงไปเลย เฮ้ยระวังข้างหลังระวังข้างหลังดิระวัง เฮ้ย โอเคได้ละ เมื่อกี้เสียงเบาก็ขออภัยเนาะเอาเพื่อน เราไม่มีที่ขุดเรายังไม่ไปบุกก็แล้วกันเพราะเรายังไม่มีที่ขุดเนาะ เรามีแล้วเราจะไปนะ จะไปนะใช้คำว่าจะไปนะ ถ้าไม่ไปก็อย่าว่ากันนะ โอเคสีแดงน่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่า เอ้ยดีมากตามซาซาในทำดีมาก ไปข้ามเลย ไม่ว่ามันจะอยู่หนใด ไปฆ่ามันให้จงได้ ในได้เพชรไหมโอ้ได้นิดนึงไหมเราไม่เอา เราไม่เอา โอเคตรงนี้ก็พอใช้ได้เนาะ อ่ะเรามายึดตรงนี้ก่อน ไม่ต้องห่วงนะครับแบบนี้คนเยอะเนาะ ก็ไม่ต้องห่วงนะว่าจะไม่มีคนเฝ้าฐานนะน่าจะมีอยู่แหละ ครับถ้าไม่มีก็ปล่อยมันไปนะ <laughs> ปล่อยมันไปเลยเราหิว อ้าว หิวอ่ะ เอาไป ไปเอาไปเอาไปแบ่งกันแบ่งกัน เพื่อนเราก็ อันนะไม่ให้ <laughs> อันนะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ เราจะไปบุกมันเลยดีไหมยังเนาะ ช้าๆนิดนึง ผมว่างั้นแหละ ช้านิดนึงอะไรประมาณนี้เอ้า ไอ้แดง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  ไอแดงไอแดง ช่วยด้วย <laughs> ติดไฟติดไฟโอเคดีมากดีมาก นายทำดีนะนายทำดีจงทำต่อไป ไปบุกมันเลยไหมมันเหลือแค่8คนเองนะ เดี๋ยวเกมมันจะยืดเยื้อ ถามว่า Eggwars เนี่ยเกมมันจะจบเร็วกว่า Bedwars หรือจะจบช้ากว่า ถ้าเป็นผมผมจะตอบว่าช้ากว่านะครับ <coughs> เนาะช้ากว่ามันจะไม่ค่อยบุกเร็วเหมือน Bedwars นักเท่าไหร่นะครับ จากประสบการณ์นะที่ผมเคยเล่นนะครับก็อาจจะเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับความจริงเนาะเล่น Eggwars นะครับ ก็พยายามไปบุกเร็วๆหน่อยเนาะถ้าอยากชนะเร็วๆนะครับแบบว่าไม่อึดอัดเท่าไหร่นะ ผมแนะนำให้รีบไปบุกเลยได้ก็ยิ่งดีนะครับ เนาะ ขอ เอาเพชรก่อนนิดนึง ไปเดี๋ยวเราไป ไอ้นี่กันดีกว่า ไปบุกกันดีกว่าขอไปเอา ของที่ฐานก่อน ไปเอาอะไรของที่ฐานนะ เอ้า ไอ้เพื่อนเรากลับไปฐานแล้วเหรอ โอเค ไปบุกเลยปะใครไปบุกกับผมเดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปบุกกับผมปะ ใครไปเอาไป what <laughs> เดี๋ยวขอเก็บทองแป๊บนึง จะไปบุกก็ ขอของแน่นๆนิดนึงนะครับโอเคเอาเปิ้ลทองเดี๋ยวเอาไปแบ่งกัน ตรงกลางเอ้ยไม่ใช่ตรงกลางไปแบ่งกันตรงนั้นแหละไหนก็ได้ โอเค เนาะ อาหารการกินเนาะเดี๋ยวกินแอปเปิลทองก็ได้ <laughs> รวยมากเลยกินแอปเปิลทองเลย กดรัวๆเลยผมบอก โอเค ตรงนี้เอาในส่วนของกางเกง โอเคธนูเหรอธนูผมขอเอากากกากก็แล้วกันเนาะโหกากไปปะ ถ้าจะกากไปขอ ทองข้างในมีคนเอาอยู่ไม่เป็นไรอ่ะเก็บ ไว้ในหีบอ่ะ เก็บไว้ในหีบโอเคไว้ในหีบ จะเอาก็เอาใครจะเอาก็เอาผมไม่สนละ ปะใครจะบุกกับผมไปเลย
รอด้วย
แป๊บนึง ขอเอาทองกันนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ๋อไม่ต้องเอาละปะ น่าจะพร้อมเพรียงกันแล้วล่ะ
รอด้วยดิ
นะฮะ เดี๋ยวขอเตรียมที่ขุดก่อนนิดนึงที่ขุด นะครับตอนนี้บ้าน ผมฝนตกนะครับเนาะ ประมาณนี้ ปะ ไปเลย
ไปไป ขอเตรียมที่ขุดก่อนนะ
อือฮะตามนั้นแหละ โอเคก็มีของตุนไว้เนาะถ้าแพ้อะไรประมาณนี้ โอเคขอเอาบล็อกนิดนึงนะครับตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับอาจจะมีเสียง อะไรนิดนึงเนาะ เก็บไปหีบให้
ไปกันค่ะ
ไปเถอะไป
ยังไม่มีที่ขุดเลย
ช่าง <laughs> ช่างเถอะ ช่วยกันให้เราหน่อยดิเดี๋ยวเราจะไปทุบเตียงมันเองเนาะ ขอรอในอาคลิปเพราะไม่เคยได้ทุบเตียงเลยใน Eggwars
เควินทูเบอร์
นายทุบตลอดเลย
เควินทูเบอร์เดี๋ยวเราเป็นคนฆ่าคนเองเดี๋ยวเควินทูเบอร์เป็นคน นายเป็นคน
เรา
ทุบเตียง
หาถามมันก่อนนะแป๊บนึงสักครู่
อยู่ตรงนั้นอ่ะตรงนั้น
ปะบุกเลย อ่ะเอาแอปเปิลทองไปก่อนแอปเปิลทองก่อนแอปเปิลทอง
ยังไม่มีอาหารสักเอาเลย
กินทิ้ง
เพื่อนเรามาบุกเลย
โอ้โห เราก็ต้อง ขึ้นมาข้างบนให้ได้นะ ไปเลยไป ลุยลุยลุย
เอ้ยจะตก
ไปเป็นกองทัพ ไปบุกมัน ลุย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  เราขอทุบเตียงเองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตัวก่อนเจ้าหนู อย่าพึ่ง
โอ้โห เขาต้องอื่นได้ไหมวะเนี่ย ทำไมมันแน่นหนาจัง อ้าวไข่ถูกทำลายแล้วอ่ะโอเคผมไม่รู้ตัวเลยนะเมื่อกี้ทุบไข่มันไม่ได้ทุบเลยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไม่รอดแล้ว โอเคตอนนี้GG เตรียม GG ไว้รอเลยนะ GG ไว้รอเอ้ยไม่ต้องยังไม่ต้องเพื่อมันได้บุกฐานเราไปบุกฐานเราป่ะ ไม่หรอกเพราะมีเพื่อนเรามาอยู่ มันคงไม่กล้าไปบุกหรอกเอ้ยอย่าตบเราตกดี ให้รู้มั่งว่าใครเป็นใครครับ เหลืออีก3คนใช่ไหมแมปมันใหญ่ช่วยกันหา เจอใครฆ่าอย่างเดียวอย่าให้เหลือระวังตายด้วยล่ะกินแอปเปิลทองด้วย โอเคไม่ตายหรอกเพราะมีชุดเกราะ diamond ไม่ตายง่ายหรอก ครับโอเค ฝนตกต้องรีบ ฝนตกในของจริงนะครับเนาะ ต้อง รีบไปบุกมันละไม่ใช่รีบไปบุกรีบฆ่ามันให้เร็วที่สุด นะครับ
ข้างในมีหลังคา
อ้าว มัน
ไม่ได้หาที่โล่งซ่อม
หายไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันหายไปไหนโอเคนะครับก็ ยังไม่จบเนาะ เดี๋ยวรอดูก่อนนั้น ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ บ้านผมเนี่ยนะ
ตกสู้เดียวแบบนี้เดี๋ยวก็หยุดแล้วมั้ง
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนนะครับ
เควินทูเบอร์
โอเค เราขอกินในนี้ก่อน
แยกย้ายกันหาเดี๋ยวเราเป็นคนฆ่าถ้าเควินทูเบอร์เจอเควินทูเบอร์ก็ฆ่าเลย
อือฮึ ที่ไหนเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะอยู่หลังบ้านปะเห็นชื่อลางๆว่ะ ลองหาดูนะครับ
มันอยู่ตรงกลาง
จะซ่อนกันไปทำไม ซ่อนกันไปทำไม
โอ้ทีมเราอยู่ตรงกลาง
โอ้ไม่ใช่เวลายึดแล้วมันเหลือหนึ่งคนแล้วแดงอ่ะ ยึดไปก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ แต่ตอนนี้ทีมเรารู้สึกจะยึด สีแดงนะ <laughs> ยึด
เฮ้ยเจอสีแดง
ฆ่าเลย อ้าว
<laughs> เห็นไหมเพื่อนเราอ่ะ
อ๋อ
จ้างบัตร
จังใดก็บ่รู้ มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่จังได
เอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เสียเวลาหาไม่ใช่อะไร อยู่หลังคาหรือเปล่า เดี๋ยวไปมองบนหลังคาดีที่สุดนะครับ ประมาณนั้นแหละ มันอยู่ไหนจะสร้างกันไปทำไมอ่ะ
ซ่อนอยู่ก็จังไหนเลย
อันนี้ร้านค้า ตรงไหนอ่ะ เฮ้ย เอาจริงเด็ไม่เจอจริงเหรอ
ถ้ามันอยู่ฐานเรานะ ตุ้ม
เฮ้ยไม่เจอมันจริงเหรอเนี่ย ทำเป็นเล่นนะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยมัวแต่เอาไดมอนด์อยู่แม่ นายแอบเนียนมาก บอกเลย นี่เบสวอล
ตอนนี้จีเลย
GG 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 นายแอบเนียนมากเลยตานี้โอ้โห เหลือคนเดียวนะแต่ไปแอบตรงเพชรไงผมว่าแล้วแหละจะลองไปดูตรงเพชรดูนะครับ อ่ะก็ตอนนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับใครชอบมินิเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับจะได้รู้น้องว่าชอบนะครับถ้าชอบคลิปไหนมากที่สุดนะครับก็กดไลค์คลิปนั้นด้วยนะครับเนาะคลิปไหนก็ไม่ชอบคลิปไหนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดครับไม่ใช่กดแย่เนาะนะโอเคก็ ฝากกด ไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมครับ
ไปเล่น13/20
มาครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตาหน้าโอเคเจอกันใหม่ตาหน้าครับใครชอบมีเกมนี้ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยว UHC Run ไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้หาเซิร์ฟอยู่เนาะ UHC Run หาเซิร์ฟยากมากนะครับโอเควันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ไปเล่นสิ